สมคิดสายเมฆนะครับ
ครับผม
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเดชอุดม
โอ้ใบหน้าหน้าตาหน้าหน้าเลื่อมใสนะครับผม นะครับ
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วนะครับเท่าเท่าที่สดับรับฟังและก็เท่าที่ผมสัมผัสมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิทธิที่ทำกินปัญหาแหล่งน้ำปัญหาเรื่องการประกอบทำมาหากิน
ครับ
อะไรหลายๆอย่างครับในการแก้ไขปัญหา ในมุมมองของผมในทัศนะของผมผมมองให้เห็นว่ามันเป็นความอ่อนแอของระบบการกระจายอำนาจ
อืม
ของประเทศเราเลยครับ
ครับ
ปัญหาสิทธิทำกินผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าหากว่า ทุกคนก็คงจะรู้อยู่นะครับว่า กฎหมายโฉนดที่ดินเริ่มต้นครั้งแรก ที่ตำบลเมืองเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วถ้าหากดูตำนาน
ครับ
ของ การก่อตั้งอำเภอเดชอุดม ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งอำเภอเดชอุดม เกิดก่อน กฎหมายโฉนดที่ดิน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อย
ครับ
ปี แต่ทีนี้ถ้าหากเราศึกษาประวัติศาสตร์ สมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ สมัยพลเอกจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้มีดำริได้มีแนวความคิดที่จะให้เมืองไทยของเราเข้าไปสู่ ความเป็นอินเตอร์นะครับเข้าไปสู่ระดับสากลในระดับโลกก็มีการวาดแผนผังทำอะไรบอกว่าเมืองไทยมีป่าอุดมสมบูรณ์เยอะแยะ
อืม
ในส่วนนั้นก็มีการลุกล้ำนะครับ พอต่อมานะครับ ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้น กับวลีที่ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินนะครับว่าป่ารุกคน หรือว่าคนรุกป่านะครับ และมีการเปลี่ยนแปลงเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งในส่วนนั้นนะครับผมไม่อยากโทษใครผมอยากตำหนิ ตัวของพี่น้องประชาชนในอำเภอเดชอุดมเองนะครับ ที่ไม่ พยายามสอบสืบหาค้นคว้าหรือว่า คัดเลือกเอาตัวแทน
อืม
เข้าไปทำงานเพื่อสะท้อนปัญหาอย่างแท้จริง
ครับ ครับ
ในทฤษฎีของการเลือกตั้ง
อืม
ในฐานะที่ผมเป็นส่วนหนึ่งของผู้บริหารในเทศบาลในการเลือกตั้งเป็นเรื่องลำบากมากครับในการทำงานพวกเราแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าในการสะท้อนปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องประชาชนน่าจะ แยกแยะให้มันออกไม่ใช่พรรคกูพวกมึง
อืม
แล้วก็ในสภาพปัญหาในการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำอย่างที่ท่านกำนันตำบลทุ่งเทิงกล่าวมานะครับ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ผู้มีอำนาจจากส่วนกลางนะครับ ควรจะมองเห็นหรือให้ความสำคัญในส่วนของท้องถิ่น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ปัญหาเท็จจริงเท่ากับท้องถิ่น
ครับ
แต่สภาพในข้อเท็จจริงในปัจจุบันนะครับผมบอกเลยนะครับว่า สภาพที่ ผมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ผมบอกเลยครับว่าชาวท้องถิ่นเจ็บปวดมากครับ สิ่งที่เราได้รับจากสื่อมวลชนได้รับทราบหรือว่าในการลงข่าวหรือว่าในการเสนอแนะแนวทางความคิดเห็น เราโดนปิดกั้นเราถูกสังคมมองว่า อบต.เทศบาล ก็คือกลุ่มคนที่คอร์รัปชัน
อืมจริงๆแล้วไม่
อบต.หรือเทศบาลก็คือกลุ่มคนที่จบป
จริงๆแล้ว
สี่
อืม
เป็นครู ไม่อยากมาสังกัดอบต.
ครับ
เป็นข้าราชการ อื่นๆจบสูงกว่าไม่อยากมาสังกัดอบต.เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหามันถึงสะท้อนให้เห็นว่ารัฐเรา เสียงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์นะครับ
ครับ
ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างโครงการบริหารจัดการน้ำ ของรัฐบาล ขอประทานโทษนะครับที่เอ่ยนามของรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ครับ
ใช้เงินงบประมาณไป หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านแล้วก็จะกู้อีก สามแสนห้าหมื่น ล้าน ผมบอกเลยครับว่า ถ้าเอาเงินก้อนนี้มาให้ไม่ต้องเอามาให้ไม่ต้องเอามาให้เทศบาลเมืองเดชอุดมก็ได้ครับอบต.หรือเทศบาลที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาจากต้นน้ำมาถึงกรุงเทพ สามพัน ล้าน น้ำไม่ท่วมกรุงเทพแน่นอนครับ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าโอกาสที่เราอยู่ใกล้สื่อ หรือโอกาสที่เราอยู่ห่างไกลกับสื่อ โอกาสที่เราจะกุม อำนาจบังคับนักวิชาการระดับสูงมันไม่มี
อืม
ผมถึงอยากสรุปปัญหาโดยสะท้อนจริงๆก็คือว่าปัญหา ท้องถิ่นของเราต้องรองรับปัญหาทุกอย่างนะครับแต่ งบประมาณถูกจำกัดจำเขี่ย
ครับ
ผมกล้าฟันธงได้เลยครับกล้าการันตีไว้เลยว่า ในการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ของเทศบาลของอบต.จะเป็นไปด้วยความยากลำบากสลับซับซ้อนมีเงื่อนไขมีข้อแม้มากมาย
ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับกรมบัญชีกลางมันจะแตกต่างกันได้
เอาสรุปเข้าประเด็นนะฮะสรุปประเด็นว่าปัญหา
สรุปเข้าประเด็นก็คือว่า
ครับ
สรุปเข้าประเด็นก็คือว่าปัญหา ที่ ชาวท้องถิ่น เอ้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะอำเภอเดชอุดมครับ ก็คือ มันเกิดไปทั่วประเทศไทยแล้วครับ
ครับ
ก็คือ เมืองไทยของเรา ใช้หลักการกระจายอำนาจสองรูปแบบครับไม่ชัดเจนว่าจะรูปแบบใดหรือรูปแบบหนึ่ง
ระหว่างระหว่างอะไรครับ
ก็คือการปกครองส่วนท้องที่
ครับ
กับการปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
ถ้าหลักสากลในระบอบประชาธิปไตยเขาไม่ใช้ทั้งสองครับ
เขาจะใช้อะไรครับ
ใช้อะไรก็ได้ตามแต่ความถนัดแต่ในมุมมองของผมนี่ผมบอกว่า ควรใช้ระบบการกระจายอำนาจในสู่ท้องถิ่นในรูปแบบของท้องถิ่นในปัจจุบัน ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ อย่างในเทศบาลครับเทศบาลเมือง เราไม่มีผู้ใหญ่บ้านเราไม่มีอบต ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ อุดหนุนเรื่อง กองทุนเพื่อการเกษตรอุดหนุนอะไรก็แล้วแต่จะผ่านออกมาทาง ท้องถิ่นไปผ่านมาทางท้องที่ผ่านมาทางจังหวัด อำเภอนะครับประชุมผู้ใหญ่บ้าน ผมเป็นผู้บริหารส่วนท้องถิ่นโดนชาวบ้านด่าทุกวันครับโครงการที่จะ ให้สิทธิที่ทำกินของชาวบ้านเทศบาลไม่รู้
อืม
มีเงินส่วนต่างจากการขายข้าว มีรายได้ที่รัฐบาลอุดหนุนที่นาไร่ละพันเทศบาลไม่รู้ครับ
ครับเอาเอานี้ผมงี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวยาวแล้วนะฮะเอาเป็นว่าตัวแรกคืออยากจะให้มีเรื่องราวของการเลือกตั้งคือไม่ควรจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในพื้นที่อยากให้เลือกไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องราวของการกระจายอำนาจขอให้เป็นการกระจายอำนาจเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งตอนนี้มีท้องที่และท้องถิ่นถ้าเผื่อท้องที่ก็คือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนท้องถิ่นก็คือผ่านทางด้านอบตหรือเทศบาลอยากให้ท่านอยากให้กระจายมาสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริงตามกฎหมายอย่างแท้จริงนะครับนี่คือความหมายของท่านเป็นอย่างนี้นะครับอยากให้แก้ปัญหาเรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้เป็นจริงเป็นรูปธรรมนะครับอ่ะโอเคครับผม
นี่ก็คือปัญหาจริงๆนะครับ ขอเสริมนิดหนึ่งครับปัญหาที่ ชาวเดชอุดมอยากให้แก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุดก็คือปัญหาเรื่องยาเสพติดอีกประเด็นหนึ่งครับ
ปัญหายาเสพติดนะครับ